ชีวิตนี้รักนางผู้เดียว ตอนที่ 193 ครึ่งคืนหลังเว่ยจือนอนไม่หลับ หน้าต่างถูกเคาะเบาๆ เมื่อได้ยินเสียงเคลื่อนไหวจากข้างนอกเว่ยจือลืมตา เขาพลิกตัวแล้วเดินลงจากเตียง เปิดหน้าต่างแล้วนกพิราบตัวหนึ่งบินเข้ามาในห้อง เว่ยจือแกะม้วนกระดาษเล็กออกมาจากกรงเล็บของนกพิราบ จุดตะเกียงแล้วคลี่ม้วนกระดาษออกอ่าน หลังเขาอ่านแล้วเขาเผากระดาษทิ้งทันที มีเพียงหนานหลิงหวังที่รู้ว่าเขาอยู่ที่หมู่บ้านฉวนจิว สารนี้จะต้องมาจากหนานหลิงหวัง ให้เขาเดินทางไปหมู่บ้านจี้โจวแทนที่จะเร่งรีบกลับเมืองหลวง เขาคือองครักษ์ของหนานหลิงหวัง ไม่ว่าพระองค์อยู่ที่ไหน เขาจะต้องไปปรากฏตัวที่นั่น คำสั่งในสารนี้จึงปกติ ไม่มีข้อความสำคัญอื่น เว่ยจือจึงวางใจ วันถัดมาเขาจะเปลี่ยนเส้นทางเดินทางไปจี้โจว ก่อนล้มตัวลงนอนมีเสียงเคาะดังมาจากหน้าต่างที่เพิ่งเปิด หนนี้เว่ยจือขมวดคิ้ว จังหวะเคาะ3ครั้งยาวและ1ครั้งสั้น นี่เป็นสัญญาณขององครักษ์ลับจากค่าย ทันทีที่เขาเดินไปเปิดหน้าต่าง ร่างหนึ่งกระโดดเข้ามา ชายชุดดำผู้นั้นคำนับเว่ยจือ หัวหน้า เว่ยเฉิงรายงานด่วน สถานการณ์ที่ชายแดนซีเหลียงเปลี่ยนไป แม่ทัพซีเหลียงที่ประจำการอยู่ในโม่เฉิง เคลื่อนทหารออกจากเมือง ตั้งแถวห่างจากชายแดนหนานหลิงเพียง20ลี้ เว่ยเฉิงขอคำแนะนำด่วนขอรับ ข่าวมาถึงเมื่อไหร่ เมื่อ1 เดือนก่อน เมื่อได้ยินเช่นนี้ในตาของเว่ยจือหม่นลง ชายแดนทางตะวันตกเฉียงเหนืออยู่ไกลจากเมืองหลวงก็จริง ต่อให้แม่ทัพฉินมีกำลังทหารในมือ200,000 นาย พวกเขาจะมีทหารคอยส่งสารกลับมา แต่สารใช้เวลาเดินทางกว่า1 เดือน 1 เดือนนานเกินไปหากชายแดนมีข่าวสำคัญ แต่พวกเขาได้รับรายงาน1 เดือนต่อมา เกรงว่าเวลานี้ชายแดนซีเหลียงอาจเกิดศึกสงครามแล้ว เรื่องนี้จึงไม่อาจล่าช้า เจ้าคอยตรวจสอบสารที่ถูกส่งมาจากชายแดน ข้าจะเดินทางไปพบองค์ชาย ถ้ามีข่าวอะไรเจ้าส่งข่าวไปที่หมู่บ้านในจี้โจว ขอรับ เวลานี้ยามฉินท้องฟ้ายังมืด เขาเดินออกมาจากหมู่บ้านฉวนจิว เว่ยจือหันหลังกลับไปมอง แล้วหันกลับไปเดินขึ้นรถม้าอย่างไม่ลังเล เขายังไม่ได้บอกลาคนในตระกูลหลิวโป ท่านลุงซูที่คอยเฝ้าประตูรู้ว่าเขาออกมาแล้วเท่านั้น ส่วนหลิวหยาเด็กคนนั้น เขาหวังว่าหลังจากนี้นางจะมีความสุข แต่ท้าเว่ยทางรถหรือทางน้ำขอรับ ทางน้ำไปท่าเรือ ขอรับ เดินทางทางน้ำจะใช้เวลาเพียง2 วันถึงจี้โจว เว่ยเจ๋อไม่อาจล่าช้า รถม้าพุ่งออกไป เสียงฝีเท้าม้าดังอยู่ในความมืด ข้างหลังคือหมู่บ้านฉวนจิ๋วที่ตั้งอยู่ในความมืด ค่อยๆหายไปจากสายตา เว่ยเจ๋อปิดตาลง คำพูดของหลิวหยานางถามเขาเมื่อตอนกลางวัน ดังก้องอยู่ในหู พวกเราจะได้พบกันอีกไหม เวลานั้นเขาตอบว่าไม่รู้ ความจริงเขาไม่รู้ พวกเขาอาจไม่ได้พบกันอีก ต่อให้ตระกูลหลิวครอบครองหมู่บ้านฉวนจิว แต่ความจริงนี้เป็นหมู่บ้านของหลิวจือชิว ตระกูลหลิวไม่เคยหาผลประโยชน์จากชาวบ้านยากจน ไม่ว่าใครที่ได้ครอบครองหมู่บ้านก็ถือว่าช่วยเหลือชาวบ้าน องครักษ์ลับจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว ดังนั้นต่อไปตระกูลหลิว หลิวจือชิว และหลิวมู่ชิว เป็นคนดูแลชาวบ้านในหมู่บ้านฉวนจิว พระชายาจะไม่เสด็จมาที่นี่อีก ถ้าพระชายาไม่เสด็จมา องค์ชายก็จะไม่เสด็จมา ถ้าองค์ชายไม่เสด็จมา เขาก็จะไม่มา เขาจะไม่ได้พบหลิวหยาอีก ระหว่างพวกเขาไม่มีเรื่องต้องติดต่อกัน พวกเขาจะอยู่กันคนละโลก แล้วทำไมพวกเขาจะต้องพบกันอีก ขณะเว่ยจือเร่งรีบกลับไปปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง เฟิ่งชิงปายนำหลิววี่เชิง ไทเฮาที่คอยอุ้มสองโต้น้อยไว้ และน้ำ1 ขวด พวกเขาเดินไปรอบหมู่บ้านจี้โจว สิ่งที่ปาโต้และหงโต้ชอบมากที่สุดเวลานี้คือกองฟางข้าว โดยเฉพาะเวลาพวกเขาทิ้งตัวลงมาจากเนินเขา ไม่เพียงปาโต้ที่มีเรี่ยวแรงไม่น้อย หงโต้ยังกรีดร้องด้วยความตื่นเต้น เสียงหัวเราะของสองโต้น้อยดังไปทั่วทุ่งนา สิ่งนี้เหมือนกับตอนเจ้านำผ้าไปผูกเอาไว้ที่โรงย้อมสี ในตาของเฟิ่งชิงปายรีลง หวนนึกถึงช่วงเวลานั้น ตอนนั้นไม่เหมือนตอนนี้ แต่ก็ทำให้เสี่ยวเฟิงเกอพอใจ หลี่วี่เฉิงเชิดคางเล็กน้อย นางหรี่ตามองเขา ถ้าท่านหาของสิ่งหนึ่งให้ข้าได้ ข้าจะทำให้ท่านแปลกใจกว่านี้ ต่อไปนางอายุมากขึ้น นางจะต้องทำได้ดีกว่านี้ นางไม่มีอะไรทำก็จริง แต่หากเกี่ยวข้องกับการสร้างของเล่น หรือสถานที่เล่นให้สองโต้น้อย ถือว่าไม่สิ้นเปลืองความคิด บุรุษส่ายหน้าแล้วหัวเราะ ไม่ ข้าไม่อยากให้เจ้าเหนื่อย หลี่วิเชิงเบือนหน้าหนี ถ้าเขาไม่อยากให้นางเหนื่อย เขาควรปล่อยนางให้นอนหลับสนิท ไม่อยากให้นางเหนื่อยอะไรกัน เสียงปาโต้กรีดร้องดัง เด็กชายถลายตัวเองลงมาจากเนินเขา แรงโน้มถ่วงทำให้ผมสั้นของเขาชี้ขึ้นฟ้า พัดปลิวตามแรงลม ตกอยู่ในสายตาของหลี่วี่เชิง เห็นแล้วช่างสบายตานัก ไทเฮาคิดว่าปาโต้จะหัวเถิกไหม ไร้สาระ ปาโต้ของข้าผมยังไม่ยาวเต็มที่ เขาอายุมากขึ้น ผมจะงอกเต็มศีรษะ ศีรษะของเขาจะเถิกได้อย่างไร ไทเฮาโมโหแทบผมชี้ มารดาของปาโต้ไม่มีเรื่องอื่นให้กังวลแล้วหรือ หลี่วี่เชิงกังวลว่าปาโต้จะหัวเถิก คิดไกลเกินไป พวกเขาควรเรียงลำดับ ไทเฮาขยับมาอุ้มปาโต้ที่กลิ้งอยู่ในกองฟางข้าว นางยกมือลูบผมที่ปรกลงมาที่หน้าผาก แล้วนางก็รีบใช้นิ้วสางผมให้ปาโต้หลายครั้ง เผยให้เห็นหน้าผากขาวนวล ไทเฮาทำเช่นนั้นอยู่หลายครั้ง ปาโต้ของพวกเขาจะไม่หัวเถิก เวลานี้เขามีผมน้อยก็จริง เพราะผมของเขายังไม่ขึ้นเต็มที่ นางก็เคยเป็นมารดาคนมาก่อน ไหนเลยนางจะไม่รู้ เป่าเป้ยทำให้นางหวาดกลัวแล้ว ไทเฮาปล่อยปาโต้ไป หงโต้ก็ถลายตามลงมาจากเนินเขาอีกคน หงโต้ผูกหางเปีย ดวงหน้าสว่างไสว หัวเราะเสียงดัง ขณะนั้นเองผมที่ปรกลงบนหน้าผากของหงโต้ถูกลมพัด ไทเฮาจ้องมองหงโต้สักพัก แล้วเทียบกับหน้าผากของปาโต้ นางเริ่มขบคิด เป่าเป้ยมานี่ ไทเฮาหันกลับไปเรียกหลี่วี่เชิงที่ยืนอยู่ข้างหลัง หลี่วี่เชิงเดินเข้ามาหาด้วยสีหน้าสงสัย ไทเฮามีอะไรหรือเพคะ เจ้าไม่ใช่หมอหรือ มียาที่ทำให้ผมขึ้นเร็วหรือไม่ หลี่วี่เชิงจนคำพูด ไทเฮาจริงจังเกินไปหรือไม่ ชีวิตนี้รักนางผู้เดียว ตอนที่ 194 ปาโต้คงดีใจมาก ร่างเล็กปล่อยตนเองกลิ้งมาจากเนินเขา ความรู้สึกไม่ต่างจากบินได้ แต่ไม่นาน สารเลวตัวน้อยก็รู้สึกถึงความผิดปกติ ในตาสีดำเข้มเบิกกว้าง เขามองสีหน้าของผู้ใหญ่แต่ละคน เห็นผู้ใหญ่หลายคนจับจ้องหน้าผากของเขา สองมือป้อมเล็กจึงสัมผัสหน้าผากของตนเอง งุนงง ยกมือสัมผัสหน้าผาก เขาก็สัมผัสไม่ถูกเส้นผม ริมฝีปากจิ้มลิ้มสั่นเทา ปาโต้ร้องไห้ทันที โอ้ ปาโต้เด็กดี ไม่ร้อง ไม่ร้อง ปาโต้ของพวกเราหน้าตาดีจนทุกคนไม่อาจละสายตา อย่าร้อง อย่าร้อง สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อปาโต้และหงโต้ล้วนขบคิดมาอย่างดีแล้ว ทันทีที่ปาโต้ร้องไห้ ไทเฮาเข้าใจทันทีว่าเขาร้องไห้เพราะเรื่องอะไร ปาโต้อ่านสายตาของผู้ใหญ่ออก เห็นว่าพวกเขากังวลเรื่องศีรษะเถิกของตนเอง สองโต้น้อยฉลาดเกินไปแล้ว ไทเฮาดีใจที่ปาโต้ฉลาด แต่นางเป็นกังวลถึงศีรษะเถิกของปาโต้ ถ้าไม่ใช่หลี่วี่เชิงเปรยออกมาก่อน จะมีใครสนใจเรื่องนี้ คราแรกไม่มีใครสนใจจะพิจารณา แต่เมื่อเห็นปาโต้มีท่าทางเช่นนี้ ไทเฮาหวั่นพระทัย เหมือนฉินเซียวเวลานี้หน้าผากของเขาเถิกแล้วไม่เห็นหน้ามอง เรื่องนี้จะต้องไม่เกิดขึ้น นางจะต้องหาวิธี เหลือบมองหน้าผากเถิกของปาโต้อีก ถ้าผมของปาโต้ยังไม่ขึ้น นางจะต้องหายามารักษาเขา ตอนไทเฮาเกลี้ยกล่อมปาโต้ หลี่วี่เชิงมองพวกเขาอยู่ข้างๆ คนต้นเหตุอย่างหลี่วี่เชิงอยากหัวเราะ แต่นางไม่กล้า ถ้านางหัวเราะ ปาโต้ที่ถูกขนานนามว่าสารเลวตัวน้อยจะต้องร้องไห้อีก เฟิงชิงไปยืนห่างออกไป แต่เขาได้ยินบทสนทนาของพวกนางชัดเจน เวลานี้เขามองริมฝีปากสีชมพูของปาโต้ หน้าผากของผู้เป็นบิดาหมองคล้ำแล้ว เขามีลางสังหรณ์ไม่ดีเสียแล้ว หากจะเปรียบสัตว์กับปาโต้ เฟิงชิงปายจะเปรียบสารเลวตัวน้อยกับสุนัข จมูกสุนัขฉับไวนัก เฉิงเชิงให้กำเนิดบุตรสองคน แต่ปาโต้ไม่ได้รับถ่ายทอดความสามารถและนิสัยของเชิงเชิงมาสักนิด เฟิงชิงไปมักไม่สบอารมณ์ตอนปาโต้ขี้แย เมื่อผู้อื่นทำให้ปาโต้ไม่พอใจ เด็กชายมักเท้าสะเอว คิดว่าตนเองมีความสามารถมาก เขายังคิดว่าเสียงร้องของตนเองเป็นความสามารถอย่างหนึ่ง ปาโต้แท้จริงลอกเลียนนิสัยโง่งมมาจากท่านอารองของเขานั่นเอง เฟิงชิงไปต้องอับอายแล้ว ไม่ว่าปาโต้จะหาทางต่อต้านเขาอย่างไร เฟิงชิงไปไม่แยแส เขาก้าวเข้ามา อุ้มหงโต้ที่กำลังมองพี่ชายของนางร้องไห้ เฟิงชิงไปไม่ลืมกรอกตามองปาโต้ น่าอาย ปาโต้ร้องไห้สักพัก แต่เมื่อเข้าสบสายตาของบิดา ริมฝีปากสีชมพูปิดลง เฟิงชิงป่ายเย้ยหยันบุตรชาย คล้ายบอกเป็นในว่า หากเขาอยากเบนความสนใจ จะต้องใช้ความสามารถ ไม่ควรใช้น้ำตามาข่มขู่ ไร้ความสามารถ ไม่ผ่าน ส่งสายตาเย้ยหยันบุตรชายของเขาแล้ว เฟิงชิงป่ายไม่จำเป็นต้องต่อว่าเขาอีก เสียเวลา ความสัมพันธ์ระหว่างบิดาและบุตรชายอึมครึม โอ้ ใครรังแกปาโต้ ร้องไห้จนตาบวมกลายเป็นลูกท้อ หลิวจือชิวเดินมาจากด้านหนึ่ง เห็นหยาดน้ำตาเท่าเมล็ดข้าวอยู่บนพวงแก้ม เขาหยอกเย้า ปาโต้ยื่นสองมืออวบอ้วนมาหา ท่านอา ท่านอา ไร้ประโยชน์ที่จะหาคนช่วย อาของเจ้าไม่อาจเอาชนะพ่อได้ เสียงเย็นชาเตือนมา หลิวจือชิวทำเป็นไม่ได้ยินเฟิ่งชิงปาย ปาโต้อาบอกเจ้าให้นะ บุรุษที่มีนิสัยผลีผลามอย่างบิดาของเจ้า พวกเราสู้เขาไม่ได้ก็จริง แต่หากพวกเราร่วมมือกัน พวกเราจะต้องเอาชนะเขาได้ เจ้าโตขึ้นเมื่อไหร่ อาจะร่วมมือกับเจ้า ล้มพ่อของเจ้า เฟิงชิงปายกอดหงโต้แล้วเดินตามหลี่วิเชิงไป ทิ้งอาและหลานให้มองตามหลังพวกเขา เอ๊ เว่ยจือมาถึงแล้ว รออยู่ที่ห้องโถง เขาบอกว่ามีเรื่องด่วน หลิวจือชิวตะโกนบอกตามหลังมา แต่ไม่ได้รับเสียงตอบ นิสัยไม่ดี หลิวจือชิวเบือนหน้ามาซุบซิบกับปาโต้ เจ้าเห็นหรือไม่ ท่านพ่อของเจ้านิสัยไม่ดี ปาโต้ห้ามเจ้าลอกเลียนเขา มิเช่นนั้นเจ้าจะไม่อาจแต่งภรรยา ไทเฮาได้ยินเช่นนี้นางฉวยปาโต้กลับมา เดินจากไปอย่างไม่สบอารมณ์ ปาโต้ของนางอายุเท่าไหร่กัน1 ขวบครึ่ง เขาหรือจะเข้าใจเรื่องแต่งภรรยา หลิวจือชิวกับยกเรื่องนี้มาพูดกับเขา บุรุษโง่งมไม่เหมาะจะเล่นกับปาโต้ของนาง หลิวจือชิวถูกทิ้งไว้ข้างหลัง รอบกายเขามีแต่แปลงนาไร้ผู้คน เขามองไปรอบๆ ถูแขนของตนเองแล้วรีบสาวเท้า ทิ้งเขาไว้ที่นี่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวนัก ถ้าเสี่ยวปายเหลียนมาเห็นเขาถูกทิ้งไว้ที่นี่ นางจะต้องเป็นห่วง เฟิงชิงไปและหลิววี่เชิงเดินกลับมาถึงเรือนหลังใหญ่ ก็พบเว่ยจือยืนรออยู่ในห้องโถง หลิววี่เชิงรับหงโต้มาจากสามี ปล่อยให้พวกเขาสนทนากันในห้องหนังสือ แต่เมื่อนางเห็นสีหน้าเคร่งเครียดของเว่ยจือ หัวใจพลันกระตุกวูบ เกรงว่าจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น ไทเฮาเดินตามมา ทันเห็นบุรุษสองคนแยกออกจากห้องโถงไป มีเพียงหลี่วิเชิงและหงโต้ยืนอยู่ พวกเขาออกไปหารือกัน ไม่เห็นเฟิงชิงไป ไทเฮาก็คาดเดาได้ว่า พวกเขาจะต้องไปหารือกันที่ห้องหนังสือ เกรงว่าจะเป็นเรื่องราชกิจ หลี่วิเชิงพยักหน้านึกเป็นกังวล ตอนนี้หนานหลิงสงบ ชายแดนมั่นคง คงมีแต่เรื่องซีเหลียงที่ยังไม่เรียบร้อย เจ้าหมายถึงอาจเกิดเรื่องที่ชายแดนซีเหลียง ไม่แน่เพคะ ไทเฮาเงียบนางมุ่นคิ้ว ระหว่างยังไม่เกิดเรื่องหรือเกิดเรื่องขึ้นแล้วแตกต่างกัน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจริง เช่นนั้นฉินเซียว ต่อให้ฉินเซียวถูกขนานนามว่าแม่ทัพไร้พ่าย แต่อายุไม่น้อยแล้ว เขาจะแข็งแกร่งเหมือนสมัยเขายังหนุ่ม ซีเหลียงไม่ใช่คู่ต่อสู้ธรรมดา ถ้าซีเหลียงส่งกองทัพมารบกับนานหลิงจริง ไม่รู้ว่าฉินเซียวจะป้องกันได้แค่ไหน ยิ่งไทเฮาคิดนางก็ยิ่งไม่สบายใจ ปาโตดิ้นขลุกขลักอยู่ในอ้อมแขน ไทเฮาพลันรู้สึกตัวว่านางเผลอกอดเขาแน่นเกินไป เด็กชายจึงไม่สบายตัว ไทเฮาไม่ต้องกังวลนะเพคะ เฟิงชิงไปออกมาแล้วพวกเราค่อยถามเขา บางทีอาจไม่ได้แย่อย่างที่พวกเราคิด หลี่วิเชิงมองความคิดของไทเฮาออก นางปลุกปลอบ ฮ่องเต้ปาเหนียนเพิ่งขึ้นครองราชย์ เวลานี้เขาต้องทำให้บัลลังก์ของเขามั่นคงเสียก่อน เขาจะไม่ยกทัพมารุกรานที่ชายแดนของหนานหลิงทันที ทั้งเขามีนิสัยแตกต่างจากอดีตฮ่องเต้ ดังนั้นเมื่อปาเหนียนขึ้นครองราชย์เขาจะไม่รีบฉวยโอกาสเพื่อตักตวงความได้เปรียบ มิเช่นนั้นที่เขาต้องอดทนมาหลายปีก่อนหน้า อยู่ภายใต้การกดดันของอดีตฮ่องเต้ มีอันต้องสูญเปล่าแล้ว ความจริงไทเฮาคุ้นเคยกับความกังวลนี้มานาน ก่อนหน้าตอนฉินเซียวอยู่ที่ชายแดน นางก็ไม่เคยวางใจ แต่เพียงนางไม่เคยบอกใคร ชีวิตนี้รักนางผู้เดียว ตอนที่ 195 ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นที่ชายแดนสีเหลียงจริงๆ ไทเฮาจะต้องกังวลมาก ขณะรอให้เฟิงชิงไปและเว่ยจือออกมา ไทเฮาปลุกปลอบเสี่ยวปาโต้ แต่ตาของนางเหม่อลอย หลี่วิเชิงชวนไทเฮาสนทนาด้วยกันหลายคำ แต่ไทเฮาพยักหน้ารับ ทว่าไทเฮาไม่รับรู้คำพูดของหลี่วิเชิง นางจึงไม่ได้ชวนคุยอีก ปกติเวลาแม่ทัพฉินอยู่ต่อหน้านาง ไทเฮามักวางท่าเฉยเมย พวกเขาหรือจะหลงลืมความสัมพันธ์ในวัยเยาว์ได้ง่ายๆ ในห้องหนังสือเฟิงชิงไปนั่งอยู่ข้างหน้าต่าง ฟังรายงานจากเว่ยจือ แม่ทัพประจำการที่โม่เฉิง เฟิงชิงไปนิ้วเคาะบนโต๊ะ ขมวดคิ้วเล็กน้อย เขารั้งอยู่ในซีเหลียงเกือบ2 เดือน ย่อมเข้าใจเรื่องราวของซีเหลียงและโม่เฉิงพอสมควร ทหารที่เฝ้าอยู่ชายแดนเมืองโม่เฉิง มีนามว่าเหมาไท่เหอ ได้รับแต่งตั้งเป็นแม่ทัพเมื่อ5 ปีก่อน เหมาไท่เหอในวัย 30 เขาถือว่าเป็นแม่ทัพอายุน้อยที่สุด ทว่าซีเหลียงปิดตนเองมานาน ภายนอกจึงไม่รู้ว่าซีเหลียงมีกำลังทหารเท่าไหร่ เฟิงชิงไปจึงไม่รู้จำนวนทหารใต้บังคับบัญชาของเหมาไท่เหอ เหมาไท่เหอเคลื่อนทัพออกจากเมืองโม่เฉิง เข้าใกล้ชายแดนของหนานหลิง ไม่น่าจะใช่คำสั่งของป้าเหนียน เฟิงชิงไปพิเคราะห์ ป้าเหนียนทะเยอทะยานก็จริง แต่หากเขายังไม่แน่ใจ เขาจะไม่ผลีผลามลงมือ มิเช่นนั้นเขาคงไม่ปล่อยพวกเราออกจากโม่เฉิง องค์ชายทรงหมายความว่า เหมาไท่เหอลงมือคราวนี้เป็นแผนการของตนเอง เขาไม่ได้รับคำสั่งจากราชสำนัก แต่กำเริบเสิบสาน เกรงว่าราชสำนักจะไม่อาจนิ่งเฉย ปาเหนียนจะไม่ยอมรับทหารที่ไม่เชื่อฟังคำสั่ง และเหมาไท่เหอนำความกล้านี้มาจากไหน ถึงทำเรื่องที่อาจทำลายตนเอง เว่ยจือถาม แม่ทัพประจำการชายแดนไม่ได้รับคำสั่งจากราชสำนัก พวกเราเพียงแต่คาดเดา จึงต้องสืบหาเหตุผลที่แท้จริง ทั้งยังต้องพิสูจน์ว่านี่เป็นคำสั่งของปาเหนียนหรือไม่ มองออกไปข้างนอกหน้าต่าง ในตาของเฟิ่งชิงปายลุ่มลึก แม่ทัพฉินจะต้องรอคำสั่งจากราชสำนักเท่านั้น เขาจะเฝ้าระวังความเคลื่อนไหวของซีเหลียง ถ้าทหารของเหมาไท่เหอบุกมาจริง แม่ทัพฉินจะต้องออกคำสั่งปกป้องชายแดน เจ้าส่งจดหมายบอกเว่ยเฉิงให้คอยช่วยเหลือแม่ทัพฉิน ตรวจสอบเรื่องราวให้ชัดเจน ขอรับ เฟิงชิงปายกลับมาถึงหน้าห้องโถง หญิงชาราหูหยินน้อยของเขาและสองต้นน้อยหันมามองเขาพร้อมกัน ทำให้เขาอยากหัวเราะนัก เฟิงชิงปายรู้ว่าพวกนางเป็นกังวลเรื่องที่เว่ยจือนำมารายงาน แต่เฟิงชิงปายไม่คิดบอกพวกนางทั้งหมด แม่ทัพประจำการซีเหลียงในเมืองโม่เฉิงเคลื่อนทัพออกจากเมือง เป็นไปได้ว่าเขาจะประกาศทำศึกได้ทุกเมื่อ ทำศึก หลิววิเชิงลุกขึ้นยืนทันที ถามน้ำเสียงหวาดหวั่น ยังไม่แน่ชัดว่าเขาจะบุกชายแดนหนานหลิง ป้าเหนียนเป็นนักฉวยโอกาส ถ้าเขาไม่เห็นโอกาสชนะ เขาคงไม่ผลีผลาม สุดท้ายจะต้องเกิดเรื่องใหญ่ตามมา ไม่ต้องกังวล เฟิงชิงไปหันมาหาไทเฮา แม่ทัพฉินสู้รบมาหลายสิบปี หากจะพูดถึงกลยุทธ์การศึก เขาจะไม่พ่ายแพ้ให้สีเหลียงที่ไม่เคยออกรบ กลยุทธ์การศึกจะมีประโยชน์อะไร เขาอายุไม่น้อย ไม่รู้จะถือดาบในมือไหวหรือไม่ ไทเฮาบอกเสียงเรียบ สีหน้าซ่อนอารมณ์ไว้มิดชิด โชคดีแม่ทัพฉินไม่ได้อยู่ที่นี่ มิเช่นนั้นเขาคงชักดาบออกมาท้าสู้แล้ว หลี่วิเชิงจนคำพูด คิดว่าคำพูดของเฟิ่งชิงปายเป็นไปได้ บุรุษคนใดจะยอมให้สตรีผู้เป็นที่รัก ดูแคลนความสามารถของเขา ถึงเขาอายุมากแต่เขาก็อยากพิสูจน์ความสามารถของตนเอง สีหน้าเคร่งขรึมจึงถูกกลบเกลื่อนด้วยรอยยิ้ม หลายคนในที่นี้ควบคุมสีหน้าของตนเองได้ แต่ไม่กล้าพูดความในใจ แต่ละคนจึงไม่อาจคาดเดาความคิดของผู้อื่นชัดเจนนัก ตกกลางคืน ชายแดนตะวันตกเฉียงเหนือ ค่ายทหารห่างออกไป20 ลี้จากประตูเมืองโม่เฉิง แม่ทัพเหมาไทเหอนั่งอยู่ที่โต๊ะเตี้ยรินเหล้าให้ตนเอง ทว่าเขาไม่ได้แตะต้องเหล้าในจอกทันที ตรงข้ามเหมาไทเหอสตรีหน้าตางดงามนั่งอยู่ สีหน้าของนางเรียบเฉย ถึงแม่ทัพฉินเชี่ยวชาญการศึก ทว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขามาประจำที่ชายแดนซีเหลียง หากพูดถึงชัยภูมิ เขาไม่คุ้นเคยเท่าแม่ทัพเหมา กำแพงฝั่งนู้นยังสร้างไม่เสร็จ ทหารกระจัดกระจาย ถือเป็นโอกาสดีของแม่ทัพเหมา ถ้าท่านชนะและสังหารแม่ทัพไร้พ่ายของนาลิงได้ ท่านจะต้องมีชื่อเสียง ขุนนางในราชสำนักจะไม่อาจกดข่มท่านได้อีก กู้อี้จือยอดเยี่ยมนัก ข้ารู้ว่าข้ามีความสามารถแค่ไหน ถ้าข้าประมือกับฉินเซียว ข้าจะไม่อาจเอาชนะเขาได้ แต่ข้ามีกูอี้จือคอยช่วยเหลือ เหมาไทเหอยิ้ม ถ้าข้าทำสำเร็จ ความดีความชอบครึ่งหนึ่งก็เป็นของท่าน ข้ามาที่นี่ก็เพื่ออวยพรให้ท่านทำศึกชนะ ชาไล่ยกจอกเหล้า ได้ ข้าจะต้องชนะแน่นอน <laughs> ดื่มเหล้าในจอกรวดเดียว ชาไล่ลุกขึ้นยืน นางหมุนกายคิดเดินออกจากกระโจมพักของเหมาไทเหอ แต่เหมาไทเหอฉวยข้อมือของนางไว้ กูอี้จือทำเพื่อข้าถึงเพียงนี้ พวกเราก็ถือว่าลงเรือลำเดียวกัน ทำไมท่านไม่อยู่ค้างคืน เหมาไทเหอมองชาติไล่ ในตาฉายแววกะลิ้มกะเลีย นางไม่ได้ดิ้นหนีจากการเกาะกลุ่มของเขา ยิ้มบอก ถือเป็นเกียรติของชาติไล่ที่ท่านแม่ทัพโปรดปรานข้า แต่ชาติไล่น่าสงสาร ในฐานะเซิ่งหนีแห่งชนเผ่ากูอี้ เนื้อตัวของข้าเต็มไปด้วยหนอน มือหยาบกร้านของเหมาไทเหอคล้ายถูกลวก เขาปล่อยมือจากข้อมือบางทันที พลันกลบเกลื่อนสีหน้า ซ่อนความอับอายไว้ ข้าล้อเล่น ขอกูอี้จืออย่าถือสา มาเร็ว ส่งกูอี้จือกลับกระโจม กลับมานั่งอยู่ในกระโจม ชาไล่ล้างมือและข้อมือของตนเอง เหมาไทเหอมีเรี่ยวแรงไม่น้อย เมื่อครู่เขารวบข้อมือบางของนางไว้ จนข้อมือบวมแดง นางหวนนึกถึงสีหน้าของเหมาไทเหอแล้วก็นึกอยากอาเจียนนัก ช้อนตามองหันไปทางกระโจมของแม่ทัพเหมา ในตาของชาติไล่ฉายแววอำมหิต แล้วนางก็เปลี่ยนมาสงบนิ่ง ในกระโจมเดียวกันสาวใช้อุ้มทารกน้อยเอาไว้ นางหดตัวอยู่มุมหนึ่งตัวสั่น เขานอนหลับแล้ว รายงานกู้อี้จือนายน้อยหลับแล้วเจ้าค่ะ เอาเข้าไปพักในอีกกระโจมหนึ่ง ข้าอยากนอนพัก อย่าให้เขารบกวนข้า เจ้าค่ะ บ่าวขอตัวก่อน สาวใช้เดินออกจากกระโจมแล้ว นางอุ้มทารกตัวน้อยไว้ในอ้อมแขน เดินเข้ามาในกระโจมอีกหลังซึ่งตั้งอยู่ติดกัน นี้เป็นที่พักชั่วคราวของนายน้อย มืดและอึดอัด เวลานี้เข้าเดือน11แล้ว อากาศเย็นลงอีก ภายในกระโจมหลังนี้ไม่ได้ร้อนก็จริง แต่แค่พอสมควร สาวใช้วางทารกน้อยลงบนเตียงไม้กระดานข้างกาย นางมองดวงหน้าเล็กที่กำลังหลับสนิทแล้วถอนหายใจ เขาคือบุตรชายของกูอี้จือ ด้วยฐานะของกูอี้จือก่อนหน้า นายน้อยสมควรได้รับการยกย่อง แต่น่าสงสาร กูอี้จือไม่เคยแยแสนายน้อย ดังนั้นถึงนางจะเรียกเขาว่านายน้อย ชีวิตของเขากลับต่ำเตี้ยไม่ต่างจากต้นหญ้า นางหวังเพียงว่านายน้อยจะเติบโตอย่างมีความสุข สาวใช้เหลือบมองกระโจมหลังใหญ่กว่า แล้วนางก็ล้มตัวลงนอนข้างทารกน้อย ชาไลไม่ได้ล้มตัวนอนทันที แต่นางนั่งอยู่บนเตียงไม้กระดาน มองแสงเทียนวูบไหวบนโต๊ะ สีหน้าเปลี่ยนจากเหม่อลอยเป็นเกรี้ยวกราด ใจของนางหลงเหลือแต่ความแค้น บุรุษผู้นั้นบอกว่าเนื้อตัวของนางมีแต่หนอน แตะต้องนางทีไรเขารู้สึกขยะแขยง ทำไมนางถึงหลงคิดว่าเขาจะแต่งตั้งนางเป็นฮองเฮา